พามาดูสแตนเลส 304 ก่อนที่จะนำไปผลิตเป็นแผ่นเจาะรูค่ะ ONE SIAM เราคือโรงงานผู้ผลิตครบวงจรด้วยผลิตภัณฑ์ตะแกรงเจาะรู ตะแกรงแผ่นลายกันลื่น ตะแกรงเหล็กฉีก อีกทั้งเรามีทั้งทีมงานผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษา พร้อมดูแลคุณทั่วไทย ตัวนี้นะคะเป็นแผ่นสแตนเลสขนาดมาตรฐาน4x8 ฟุตนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะที่คุณจะดูนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ ตัวแผ่นเรียบนะคะ ก่อนที่จะนำไปผลิตตัวแผ่นเจาะรูค่ะ ตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามันเนื้อเนียนเรียบและมันไม่เกิดสนิมค่ะ อีกทั้งเนื้อโลหะเนี่ยมันมีความมันวาวนะคะ งานสแตนเลสนะคะไม่ว่าคุณจะสั่งผลิตมาเนี่ยตลอดชีพมันก็จะเป็นเนื้อนี้ สีนี้แบบนี้ไปตลอดค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นขนาดที่ความหนา 1 มิลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานหลังจากนำไปปั๊มเป็นแผ่นเจาะรูแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามONE SIAM นะคะ